สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เมื่อนี้พศกา พาพี่พน้องมาพบกับ ฝนพารวยเนาะครับ เมื่อนี้ฝนพารวยเพิ่นมาที่บ้านพอดีครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของฝนพารวยกับเข้าครับ เลขพุ่มเลขฝันเพิ่นเข้าแปดเก้า ตรงๆเลยครับ ส่วนงวดนี้ ฝนพารวยเพิ่นสิได้ตัวใดพี่น้องกันมาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ น้องฝนมาให้แนวทางถึงบ้านเลยครับมื้อนี้ครับ ตามพ่อสอมาครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับฝนพารวยครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อสอพาโชคนะครับเนาะสอพารวยนะครับ
ครับสอพารวย Channel ครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็เมื่อนี้ก็สิมีแนวทางนะครับ
ครับ
<laughs> ฝากมาตอนท่านผู้ชม เอฟ ซี ของคุณพ่อสอนะครับเนาะสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้การติดตามเราชมคุณพ่อสออยู่ในตอนนี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็คือฝนพารวยได้แนวทางมานี่ก็ สี่งวดแล้วนะครับก็คือปูที่บ้านนะครับเพิ่นมา มาเข่าความฝันนะครับมาเข่าความฝันแล้วก็มาให้แนวทางตัวเลข
ครับ
ก็ถือว่าเข่าเข่าคักอยู่ได้คุณพ่อตัวเลขบ่บ่หลายโตนะครับ
เลขบ่หลายตัวตัวอย่างงวดที่ผ่านมา
ครับ
ขอขอให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งตัวอย่างงวดที่แล้วมั้งครับ
ครับ อันนี้เป็นตัวตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
เลขมี
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด แปดเก้าแปดหนึ่ง
ครับผมอันนี้ฝนพารวยเคยเคยทำคลิปไปแล้วก็ ไอ้ประประกันให้ เอฟ ซี พร้อมนะครับไอ้งวดที่ผ่านมานี่คือ
งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
กับประกันคือผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปฝนพารวยนะก็ที่ ได้มีมีโชคมีลาภอยู่นะครับเพราะว่าฝนพารวยประกันว่างวดนี้นะฝนพารวยเนี่ยได้มาคักฝันดีคักเพราะว่าปู่เพิ่นมาย้ำให้ประกันผู้ใดบ่มีเงินน่ะ
ครับ ครับ
ให้ส่งหมายเลขบัญชีมาให้ฝนพารวยแล้วเอาเงินนำฝนพารวยไปซื้อก่อน แล้ว
โอ้ประกันให้คักปานนั้นตัวนี้ครับ
ครับประกันขนาดเลยคือได้ทุนแล้วจังส่งขึ้นมาให้ฝนพารวยนะครับ
จังส่งขึ้นให้ติ
ครับอันนี้คือประกันในคลิปนะครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะครับ
ครับงวดที่ผ่านมาครับก็นำมาฝากมาตอนท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกันหลายอยู่ครับได้โชคได้ลาภกันหลายฝนพารวยก็ได้เครื่องแสนอยู่
โอ้ครับครับโอ้ดีใจนำเนาะ
ครับพ่อได้อยู่ ครับ พ่อได้ค่า น้ำหมกน้ำมันอยู่ก็ ดีได้มาหาหมู่หาพวกทีละครับได้มาหาคุณพ่อทีละพ่อได้มาเหรียญมาเที่ยวน้ำมาเฮ็ดคลิปน้ำนี่แหละครับก็ได้
ครับครับ ครับ
โชคได้ลาภมาตลอดอยู่ครับ
โอ้ดีใจนำผลสี่งวดติดแล้วมันบ่ครับ
สี่งวดแล้วได้คุณพ่อ ครับสี่งวดติดแล้วก็คือขอปูไว้นี่ห้างวดนะครับ
ขอหางวดงวดนี้เป็นงวดที่ห้า
ครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับ เป็นงวดที่ห้าที่ที่สีได้นะครับ
ที่ที่เพิ่นสิให้วันเอาไป
ครับที่เพิ่นสีให้แต่ว่าเขากับต้องมามาล่อรุ่นกันอีกเที่ยหนึ่งนะคุณพ่อว่าปูเพิ่นน่ะสีสีให้บ่งวดนี้นะครับเพราะว่ามันก็ยังบ่ได้ฮอดมือมันนะครับ
แมน ครับอันนี้ก็
ครับ
เฮาก็
เอา
เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ถึงวันหวยออกเนาะ
จนฮอดมือหวยออกครับแต่ว่า
มีโค้งสุดท้ายบ่นี่
โค้งสุดท้ายบ่มีครับคุณพ่อเพิ่น
โอ้อันนี้คือหายแล้วหายเลย
ให้แล้วให้เลยครับก็สิเป็นตัวเลขตัวนี้นอกจากว่าเมื่อสุดท้ายนั่นสิฝันว่าสิได้ตัวเลขบ่จังสันจังสิมาบอกเพิ่มเติมนะครับ
ครับครับ คันคัน
คันฝัน
คันเพิ่นมาให้เพิ่มเติมมาย้ำเพิ่มเติมยังสิมีตัวเลขให้
ครับ ครับ เพราะว่าอันนี้ชุดที่ตีมาให้นี่ก็คือ ตั้งแต่ตอนว่ามันเนี่ยสิฝันได้ตัวเดียวกันมาตลอดนี่ครับหลายมือแล้วสามมือสี่มือ
ฝันฝันตอนใดก็ได้ชุดนี้ได้ตัวนี้ครับ
ครับได้ชุดนี้คือเปลี่ยนเป็นตัวเลขนี่ตัวแดงๆนี่ลอยองค์ลงองค์ลงมานะครับเป็นตัวเลขตัวแดงๆลอยองค์ลงองค์ลงมาหาผลพารวยแล้วก็เปลี่ยนตัวตัวเลขมาให้เบิ่งเลยครับกับว่าหลายชุด นะครับส่วนตัวเลขสองตัวก็ที่หมุนกันหมุนจุนลุนจุนลุนมาแม่คุณพ่อแปลว่ามา
ครับ
มาแล้วสิหมุนจุนลุนจุนลุนมาแล้วก็ ไม่เห็นแบบเป็นตัวแดงๆนะครับในในความฝันก็เป็นที่ถือว่าเป็นที่แปลกนะครับ
โอ้ ฝนพารวยนี่แสดงว่าเป็นคนมีเส้น เนาะ
ครับ
เพราะว่าฝันได้เลขสองตัวสามตัวนี่บ่ธรรมดาที่คน
ครับ ครับก็คือได้ได้มาตลอดนะครับคุณพ่อเพราะว่าแต่ตะกี้นะที่เว่าประวัติให้ฟังก่อนนะครับคือว่าบ้านฝนพารวยเนาะมันเป็นน้ำสางอยู่หัน
อื ม ครับ
มาที่นี่ไปเฮ็ดเฮี้ยนทับน้ำสาง
อื
เฮ็ดเฮี้ยนน้ำทับน้ำสางมาที่ที่แรกเข้าไปอยู่ใหม่ๆเนี่ย
ม
มันบ่เป็นตะอยู่มันฮ้อนมันฮ้อนมาที่นี่ฝนพารวยก็ เล่นได้จุดธูปหลังๆมาได้จุดธูปให้ปู่เพิ่นจุดซุมื้อซุมื้อยามมื้อแลงฝนพารวยสิจุดธูปก่อนนอนนะครับจุดธูปซุมื้อซุมื้อว่าที่นี่ก็คือจังมีอหย่างไงดวนจิตดวนใจแล้วก็เห็นตัวเลขมาตั้งแต่นั้นนะครับ
ครับ
ก็คือได้มากกับนี่ล่ะสี่งวดนี่แหละครับสี่งวดแล้วก็
สี่งวดติด
ครับสี่งวดติดนะครับ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
บ่ทำครับกับงวดนี้ก็ติฝากไปกับ นำเลยเด้อครับเด้อตัวเลขก็ที่ ก็เว้าง่ายๆว่า เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับขออนุญาตหลายๆเด้อท่านผู้ชม
ครับ
ซื้อให้ฝนพารวยแน่ตัวละบาทก็ยังดีนะครับเพราะว่าเฮ็ดคลิปได้ไปท่านผู้ชมหลายท่านก็เห็นแล้วก็บ่ซื้อน้ำจักเทีย
ครับ ครับ
ผู้เพิ่นได้โชคกับเพิ่นก็ได้อยู่นะครับผู้บ่ผู้เบิ่งคลิปซื่อๆนะครับฝากน้ำเนี่ยเด้อครับเด้อซอยฝนพารวยนะซื้อให้แน่ตัวละบาทก็ยังดีนะครับก็ครับ
ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นการขอร้องมันบ่ครับ
ครับเป็นการขอร้องเด้ออยากให้ได้มีส่งมีลาภน้ำฝนพารวยนะครับ
ครับ ครับ
ขอร้องให้ซื้อคักๆนะครับตัวละบาทก็ยังดีลงทุนน้ำกันนะครับ
ครับ ครับถ้าพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งเนาะ
ครับครับ
ก็อย่าลืมลงทุนไปบาทหนึ่งหรือสองบาทก็ได้เนาะทดลองเบิ่ง
ครับ ทดลองเบิ่งนะครับ
ครับเพราะงวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่ขอไว้
ครับเป็นงวดที่หาที่ขอไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขแนวทางก็สิให้เบิ่งได้เลยนะคุณพ่อเนาะ
ครับเอาเบิ่งเบิ่งไปเฮาคุยกันไปก็ได้
ครับนี่นะครับเนาะตัวเลขแนวทางก็คือ ตัวใหญ่เห็นบ่ล่ะคุณพ่อกล้องกล้องเห็นชัดบ่นะครับ
ครับครับเห็นครับครับ
ก็คือได้ได้ตัวเลขสี่หกเจ็ดนะครับหกเจ็ดเก้านะครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับงวดนี้นะมีมีแค่นี้ครับ
เท่านี้มันบ่งวดนี่
มีแค่นี้ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมากับตัวเลขบ่หลายตัวเพิ่นให้มาซ้ำนี้ครับ
อันนี้ เลขสามตัวนี่เขาต้องไปตัดอีกบ่นี่ครับ
ครับเอาไปตัดเอาครับเพื่อเพื่อเอาตามตัวนี้ไปตัดแต่ว่ามันมันกับว่าหลายตัวนะครับฝนพารวยเบื้องแล้วว่าหลายตัวนะครับ
ครับ ถ้าสิตัดก็บ่หลายตัวเนาะ
ครับตัดกับว่าหลายตัวนะครับเพราะว่า
สมมุติง่ายๆคือ สี่หกเจ็ดนี่ถ้าตัดก็มีสี่หก
ครับ
สี่เจ็ดเนาะ
ครับ
แล้วก็หกเจ็ดแม่นบ่
ครับก็มีแค่นั้นนะ
แล้วก็ หก เจ็ดเก้าถ้าไปตัดก็มีหกเจ็ดแล้วก็หกเก้า
ครับ ครับ
แล้วก็เจ็ดเก้า
ครับมีแค่นั้นก็คือมันมันเป็นตัวเดียวกันนะครับนี่นะครับ
ครับ
เป็นตัวเดียวกันมันหน่อยลงนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวเลขสี่กับเลขเก้านี่มามาเปลี่ยนเปลี่ยนกันซื่อๆสองจุดนี่มันมันเปลี่ยนแบบตัวแดงๆหมุนมากนะคุณพ่อ
ครับ
ตัวแดงๆหมุนหมุนมากนี่แหละสองจุดเนี่ยตัวแดงๆหมุนมาก
โอ้อันนี้ หกเก้ากับเจ็ดเก้านี่หมายความว่าหันหัวขึ้นหันหัวลงนี่นี่แม่นบ่
ครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่า
ครับเพราะว่า
มันมันหมุนแหมหมุนหมุนมา หมุนหมุนจุนลุนจุนลุนมา
ครับ
แล้วฝนพารวยนี่ก็เลย เบื้องแต่ว่านี่มันชัดเจนได้นี่คุณพ่อสี่หกเจ็ดนี่ชัดเจนเลย
สี่หกเจ็ดนี่คือชัดที่สุดแม่นบ่
ครับชัดเจนแล้วอันนี้มันเป็นหมุนจุนลุนจุนลุนมานี่
ครับ
หมุนจุนลุนจุนลุนมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นหมุนไอ้แบบเกี่ยวกันมานะครับ เกี่ยวกันมานะครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านี่หมุนเกี่ยวกันมานะครับ ในอันนี้ในความฝันของฝนพารวยนะครับ
อืม
นี่นะครับ
คือว่าชุดนี้นี่จังได้ก็ขอลองให้ลงทุนเนาะ
ครับขอร้องให้ลงทุนนะครับ
บาทสองบาทก็ได้เนาะ
ซอย ครับซอยลงทุนให้แน่นะครับ บาทสองบาทก็ได้นะครับ
ครับได้ก็เป็นของท่านผู้ชม
ครับได้ก็แม่นของท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ อยากจะให้มีโชคมีลาภนำนะครับ เพราะว่าก็
ครับ
ขอร้องหลายๆแหละครับซอยกัน อยากให้ได้โชคได้ลาภนะคุณพ่อเนาะ
ครับครับอยากให้
ก็คือฝนพารวยกับซื้อคือกันเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นว่าฝนพารวยบ่ซื้อนะครับ ซื้อคือกันนะครับก็คือมีลอตเตอรี่ก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
หยิบไปแล้วลอตเตอรี่ก็ได้
หยิบไว้แล้วนะครับ กัน หยิบไว้แล้วนะครับ
โอ้หกเจ็ดเก้าเลยตัวนี้
ครับนี่นะครับหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อท่านผู้ชม นะครับ
หกเจ็ดเก้าชุดนี้เลย
ครับจุดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าที่บ่ซื้อนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มันมันหาซื้อสามตัวนี่มันหายากนะครับ สามตัวที่สี่ตรงนะครับ
แมน
อันนี้ฝนพารวยกับหยิบไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมได้เงินฝนพารวยกับสีได้คือกันนะครับนี่นะครับ
เพราะว่าฝนพารวยลงทุนไปแล้ว
ครับลงทุนไปแล้วครับ หาซื้อแล้วนะครับ นี่นะครับก็ก็สิไปหาซื้อ สองตัวไว้คือกันนะครับ ไปหาซื้อสองตัวไว้คือกันครับ
แต่ว่าตัวเน้นนี่มีตัวใดที่เน้นเน้นหนักที่สุด
เน้นหนักที่สุดนี่ผมย่านเป็น นี่แหละครับ ตัวที่ผมซื้อนี่แหละตัวลอตเตอรี่ใบนี้แหละครับ
หกเจ็ดเก้าเนาะตัวเน้นตัวหนักเนาะ
ครับ ครับตัวเน้นตัวหนักครับ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่า
ครับก็ให้พี่น้องเพิ่นเอาไป
ยังงวดที่ผ่านมา
วิเคราะห์เบิ่ง
เพิ่นมาเน้นให้นะครับ เน้นให้มือสุดท้ายเน้นแปดเก้าให้มือสุดท้าย
เน้นแปดเก้าเลยป้าด
ครับเน้นแปดเก้าแล้วก็เป็นตัวเลขหนึ่งเจ็ดเพิ่มมาผลพาดไว้ก็เลยมาซื้อหนึ่งเจ็ดกันไว้ นะครับก็คือตามตามที่ในคลิปเลยนะครับเหมือนไอ้ ตัวหกเก้านี่คือว่าแปดเก้าเนาะเพิ่นเน้นให้ตรงๆเลยนะครับงวด
ตรงๆเลยแปดเก้า
ครับแปดเก้าผมก็ไปไปฟันเอา
แต่ว่าเลขสองตัวงวดนี้มีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าเนาะ
ครับมีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านะครับก็ต้องพิจารณาเบิ่งการใกล้ๆมือกันเพิ่นเน้นจังไดกันฝนพารวยมาบ่ได้ก็สิโทรมาหาคุณพ่อสอนะครับ
ครับโทรมากก็ได้ครับโทรมากก็ได้ครับ
โทรมาหาแล้วก็สิมาบอกว่าเพิ่นเพิ่มตัวนี้เด้อคุณพ่อผมก็สิได้มาบอกไว้
ครับถามไม่ยังเปลี่ยนแปลงมันไปครับ
ถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับกันบ่ได้มีโอกาสก็มาหาคุณพ่อนะครับ
ครับ
นะครับ
ถ่ายคลิปฝนพารวยมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซีก็เชิญเด้อครับ
ครับ ครับผมก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับเด้อนะครับขอให้ได้มีโชคมีลาภนำกันขอดลบันดาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับ ที่เป็นฝนพารวยคุ้มครองท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขอให้ดลบันดาล ให้ตัวเลขชุดนี้นะครับ เข้าคักๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านบ่ให้ได้เสียเงินเสียทองให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเพราะว่าฝนพารวยก็บ่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเงินเสียทองนะครับเนาะเอาก็อยากได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับขอให้ตัวเลขชุดนี้เข้านะครับให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าท่านผู้ชมนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนำกันนะครับขอขอบคุณครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บขอบคุณฝนพารวยครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ท้ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัวเลขแนวทางของฝนพารวยครับ ตัวเน้นตัวหนาของเพิ่นก็คือ หกเจ็ดเก้าครับ ถูกมาแล้วหางสี่งวดติดครับ ก็เพิ่งได้มีโอกาสลง ทางช่องส พาโชคครับ แต่ว่าเพิ่นก็ลงช่องของเพิ่นมาตลอดครับพี่น้องครับ ส่วนมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ ทางช่องส พาโชคก็ได้มีโอกาสได้ลง แนวทางของฝนพารวยให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับ ตัวเลขทุกตัวกะมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะครับ พี่น้องครับ จังใดก็ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีสำหรับแนวทางชุดนี้เด้อครับ ฝนพารวยเพิ่นขอลองให้ลงทุนบาทสองบาทก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะมันถูกมาแล้วสี่งวดอันนี้คืองวดที่ห้าที่เพิ่นสิมาให้ว่าซั่นครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับแนวทาง ตัวเลขชุดนี้ครับตัวเน้นตัวนักก็คือหกเจ็ดเก้าครับ เอาพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ